ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึก สอง คันนี้นะครับ เป็นรถซิ่งแนว เก้าสิบ เลยทั้ง สอง คันเลยครับ Toyota Supra VeilSide นะครับ แล้วก็จะเป็น Honda Dream ห้าสิบ ซี ซี นะครับ แบบมีไอ้โม่งด้วยนะครับ เป็นแบบรถ X Super One เลย
คันนี้พิเศษที่ผมเคยโม้ไป
หอยคู่
ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สูตรของ Supra เลยนะครับของ VeilSide ทางสำนักเขาเลยก็
อืม อืม
จะเป็นเทอร์โบคู่
คือถ้าเกิด Supra เดิมๆมาจากโรงงานที่เป็น
เทอร์โบคู่เหมือนกันแต่ว่าส่วนมากคนประเทศไทยเนี่ยเวลาทำเนี่ยเขาก็จะใส่เทอร์โบเดี่ยวเพราะมันง่ายมันง่ายต่อการทำมัน
อ๋อ อืม จูนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เทอร์โบตัวเดียวอันนี้ก็ต้อง wastegate สองตัว
อืม
ท่ออินเตอร์ก็ต้องมีทางเข้าสองตัวสองอันใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมีblow
เออมันก็จะ
off valve สองตัวอันนี้ก็จะเป็นคือเคยคุยกับกูรูคนที่ทำเครื่อง
อื ม
สอง เจ เขาจะบอกว่าอันเนี้ย มันคือศิลปะ ของการทำรถ
อืม
เพราะว่ามันค่อนข้างยุ่งยากในการตีเขาคงเขาควายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสูตร ของเครื่อง VeilSide เลย
คือง่ายๆไม่ทำ
อ่าก็ไม่ไม่มันเป็นสูตรของปียุคเก้าสิบ
ต้องทำยากๆเออ ของเขาอื
ยุคนู้นด้วยนะครับอย่างอย่างท่อก็จะเป็นท่อเอิญ
ม
นะครับเราก็พยายามจะ
อืม
keep look เดิมไว้
อืมอืม อืม
นะครับ
ของแต่งตรงรุ่น
keep อ่ามันก็จะเป็นตรงของปีมันเลย
อืม
คือถ้าเกิดไปดูในวิดีโอของ Supra ซึ่ง VeilSide ซึ่งซึ่งของปีเก้าสิบเก้ากว่าเนี่ยเสียงเครื่องยนต์หน้าตาเครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับใช่มันก็จะเป็นเหมือนชุด
อืม แบบนี้เลยลุคนี้เลยเก็บ
kit
อ่า เป็น original แบบนี้เลยเนาะออกจากโรงงานมาเป็นแบบนี้เลยของ
ใช่ครับ
VeilSide
ใช่ใช่มาอ่าใช่ของ VeilSide อ่ะไปออกมาจากสำนักเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยหกร้อยกว่าแรงม้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เป๊ะ อืม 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 สมัยนั้นก็ถือว่ามหาศาลนี่เนอะของเราแรงม้า
ใช่ใช่
อืม
ผมก็ฝังใจสมัยนู้นเลย
อืม แล้วก็ล้อครับก็คือคันนี้ VeilSide ทั้งหมด
ใช่เบรกก็จะเป็น Alcon
อืม
ก็ที่บอกไปว่าอันนี้มาจากโตเกียวออโต้ซาลอนเลยื
อ ม ยกมาเลย
นะครับใช่แล้วก็
มีภาพตอนยกเลยนะ ผมเห็นนะเคยเห็นใช่ไหมยกมาเลย
มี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 ใช่ใช่
อืม
เป็นสีบรอนซ์มา
อ
แล้วคันนี้ก็พิเศษก็จะคือมีเบาะเป็น
ืม
เอ แปด ก็ตรงยุคตรงรุ่นเขาก็คือเบาะ
อืม อืม
เอ แปด นะครับ
คันนี้น่าจะมีในเมืองไทยรุ่นนี้แบบนี้แต่งแบบนี้
ถ้าเกิดครบๆอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะมีคันเดียวนะ
คันเดียวเลยใช่ไหมครับอื
ณวันนี้น่าจะมีคันเดียว
มแล้วก็หาไม่ได้แล้วเนาะตอนนี้มันก็ไม่มีมาแล้วเนาะ
ใช่ก็ใช่ถ้าเกิดเป็นแบบมีเครื่องครบทุกอย่างอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นโป่งอ่ะผมว่าน่าจะมีคันเดียว
อื ม อืมเดี๋ยวคุณโออธิบายหน่อยครับมีชุดแต่งตัวไหนมั่งโป่งเนาะ
ใช่เป็น Combat ทู มันจะเป็นสองชิ้นนะครับ
อืม
เป็นสองชิ้นมันจะเป็นชิ้นแยกมันจะไม่ใช่ชิ้นเดียว
เนี่ยเนาะพอเทอร์โบคู่อะเนาะอินเตอร์มันก็ต้องเข้าคู่อย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยแบบ
อ่าอันนี้เป็นเป็นแบบของ rare แล้วเพราะว่ามัน
อืม
ยุคใหม่เขาจะไม่ค่อยทำแบบนี้กันแล้วคือเส้นสายมันก็จะดูแบบเป็นชุดเกราะซามูไรนักรบเลยกระจกกระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้า
อืม อืม
ใช้ได้ใช้งานได้เหมือนกัน นะครับ
ทุกอย่างยังสมบูรณ์
ใช่อย่างอย่างไอตัวนี้ครับอย่างเปิดเข้าไปในห้องโดยสารเนี่ยอย่างพวกเกจวัดเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นในยุคนั้นแต่ยุคนั้นก็จะเป็นแบบ
อืม เอช เค ใช่ไหมเอชเค
เอชเค เอสแต่อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น Defi ไปแล้ว
เอสอืม อืม
นะครับก็จะมีเหมือนแบบมีพวกปรับบูชไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 มี
นะครับก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นแบบ มีใส่กล่องทำมง timer อะไรอย่างเงี้ย
อ่าตัวเนี้ยเบาะเนาะเบาะเอแปด
อ่าเบาะอันนี้ก็จะทำสีเดียวกับตัวรถไปเลย
อืม
ก็จะดูเรียบร้อยได้เบาะเอแปด
แล้วก็ตัววิงหลังตัวนี้
เป็นเป็นคาร์บอน
เนาะเขาตามชุดแต่งเป็นเหมือนกับลาย Tomcat เนาะใช่ไหม
เป็นคาร์บอน ซึ่งใช่ซึ่ง
อืม
ซึ่งผมมันไม่เคยมีความคิดว่าจะชอบรถสีทองเลย
อืม
นะครับแต่เป็นรถสีทองที่ซิ่งได้
แต่จริงๆมีประวัตินะสีทองเนี่ย
สีทองสองที
สองทีใช่ไหมครับ
เคยได้ไหม นี่ก็ดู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 จอได้ครับ
<laughs> อืมอ๋อที่มีของใหม่ก็จะเป็นตัว Defi เนาะใส่มี
ใช่
แซด ดี อะไรอย่างเงี้ยนะที่ที่ที่เติมเข้าไปหน่อยนึงเนาะ
ก็ตามยุคตามสมัยครับ เพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนคงเป็นโอโมลิเป็น เอช เคเอส
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ แล้วพอเป็นสมัยใหม่ก็จะเป็น Defi ไปแล้ว นะครับคือเอกลักษณ์ของ คันนี้พอมันเป็นโป่งล้อมันก็จะลึกมาก
อืม
ล้อคันนี้ก็จะเป็นรู้สึกจะเป็นออฟเซ็ตบวกสิบสองนะ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะยังมีสเปคอยู่นะก็เป็นสิบนิ้วนะครับสิบแปด สิบนิ้วออฟบวกเก้าอ่า
ก็ได้มาสภาพใหม่อะเนาะอืมมา
ใช่ก็ไม่มาจากติดรถเลย
ทั้งคันเลยมาเลยอืม
คือหน้าตาแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ล้อก็เอาไป
ยกมาทั้งคันเลย อืม
restore มาใหม่คือทาง Auto Factory เขาทำขึ้นมาคันนี้
อ่าอ่า
ครับ
ทะเบียนก็ตรงรุ่นเลยตรงปีเลย
ตรงรุ่นเลย เจ แซด แปดศูนย์
อ่า
อ่า ขับดีขับดีช่วงล่างเป็น Aragosta แล้ว
อืมถึงขนาดวายก็ขับดีใช่ไหมถึงมันวายแล้ว
ก็ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วให้เครดิตเพื่อนหน่อยครับว่า
อืม
Garage Life washmania เนี่ย ดูใต้ท้องได้
มุดได้ดูได้เลยใช่ไหมครับ
มุดได้ดูได้เลยครับ
ท้องนี่ขาวเลย
นี่สั่งให้เคลือบแก้วเลยนะลืมหรือเปล่า
เงาเลย
ท่อเธอนี่เงาแวบเลย
เงาแวบเลย
เรียกให้เคลือบแก้วมาเลย
อันนี้ทำไปน่าจะเกินสองปีนะคันนี้เนาะ
ใช่ใช่ทำมาหลายปีแต่ผมไม่ได้ขี่เลยอะครับ
สองสามปีเนาะ อืม
ใช่
ก็ทำให้รถดูแลรักษาง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากฝุ่นฝนไม่ค่อยเกาะ
ใช่เพราะไม่ขี่เพราะไม่ขี่ แล้วอยู่ในห้องแอร์ด้วยอยู่ในตู้กระจกด้วย
เออ ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่โอมากๆนะครับที่เอา สอง คันนี้มาแบ่งปันข้อมูลดีๆให้เราฟังนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Toyota VeilSide แล้วก็ Honda Dream ห้าสิบ ซี ซี คันนี้นะครับยังไงก็เพื่อนๆเนี่ยมีคำถามเกี่ยวเกี่ยวกับ สอง คันนี้ หรือว่าจะมีแนะนำคันอื่นที่ผมไปรีวิวนะครับหรือว่าให้ไปเยี่ยมบ้านใครนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะฮะที่เพจผมหน่อยนะแล้วก็ที่ช่องนี้หน่อยนะครับแล้วก็
ครับผม
ฝากร้านผมไปด้วยนะครับ washmania นะครับใครอยากจะดูแลรักษารถยนต์นะครับเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกหรือว่าแบบว่า restore รถยนต์นะครับเก็บจากสภาพมือสองให้เป็นป้ายแดงเลยเนี่ยติดต่อผมมาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็บริการอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โอด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ